สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมีเกมร้องเพลงครับผม มาเล่นกัน เดี๋ยวเอาตากล้องมาเล่นตัวเองแนะนำตัวปะนี่กำลังหันคลิปแรกนะครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
เพนครับผม <laughs> โอเคตีเพลงที่เราจะร้องกันนะครับ มันเป็นเพลงยังก็ชื่อยังก็เดอะอย่างนี้แหละยังว่าโวฮูโวฮูโวน่ะ เข้าใจ จำได้อยู่นะ
ตอนท้ายมันห้องว่าได้ไกลอะ
<laughs> อะไร
บอดีเดอแมนโล
เดี๋
แต่
แมน
ยวจะร้องพร้อมกันครับ
บอดีเดอแมนโลแมน
จะร้องพร้อมกันหนึ่งรอบ แล้วก็ วน <laughs> วนบีมคนแรกนะ
ฮะ
<laughs> บีมไอแล้ว
ว่าไป
เอาบีมไอแล้วก็ อันแล้วก็เพนโอเคนะครับ
ไอ้ยังมาเลยมั้ง
จะสลับกันนี้
ยังไม่ใช่เจี๋ย
เอาแบบไหนดี
ยังมันยังอีอ่ะ
เอาไอคนแรกอะ
แมน
เงานะ <laughs> เงานะ <laughs> เออเอาบีมก่อนดีกว่า เอาบีมก่อน บีมละอันบ่บีมอัน
พี่อันเมินนะ
ได้พิษได้ปิชาเอง เดี๋ยวผมปิชาเองนะครับ
ห้องด้วยกันก่อน
<coughs> เอานะ
ไป
เดี๋ยวไปฝั่งกินแต้เนี่ย <laughs> มา หนึ่ง
อันนี้ห้องด้วยกันกะ
หนึ่งสองสาม โวฮูโวฮูโว โวโว โวโวก็เลยนมแมนนมแมน <coughs> ครับแต่บีมครับ
อ่ะยังอ่ะห้องกินได้ก็
เอา
โอ้ โอ้
ทุกคนต้องมองกล้องครับ กติกาคือทุกคนต้องมองกล้องนะ
หันหน้าจะเกาเหรอ โอ้ เครียด หนังสมาธิอะ เปิดยา
อืม
อะไรกัน โอ้
<laughs> ตั้งใจอะตั้งใจห้องกะ
โอ้ เองต่อ
ดู
เนี่ยลืมอ่ะ กันทำไมก็ได้ พอดีจะเป็นโรเมนยา
อืม
โอ้ โอ้ ชีวิตนะ ปาดคอจะเข้าความจึง ไปเหลือนเลยไหม
เลื่อนจะได้ยังเหมือนจบตัวยังเหมือนจบเลย
โอ้ คอดีแม่ลมแมน เพื่อนจะสั่งจะได้มา ไอ้กะ
โอ้
ไม่เอาขอตลกอะสังตาแล้วก็อะ
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
เอาดูกล้องนี่
ดูกล้อง
เอายังแบบตันอุ้ยอย่างสักอย่างเลยนะ
จะบอก อีกไอ้เพียง จะบอกไอ้เพียงไอ้
แบงหน้านิ่ง
โอ้
อ๋อเป็นคนว่าใครมา นิ่งได้ได้นิ่ง
ไม่มีทั้งนั้นแหละโซโล่
โอ้ โอ้
เอ้ย
โอ้ย
เข้ามาได้
ตั้งใจตั้งใจ
โอ้ มาใครหัวเรา
โอ้ เจ็บเบี้ยว โอ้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 
เด็กหัวจะเจ็บต่อง
โอ้ย
ชีวิตของเขา
นะ
โอ้
โอ้ย
อ่า
กี่นาทีแล้ววะ6เหรอ
โอ้โอ้โอ้
ไม่ใครให้หัวพี่การเนี่ยน้ำมา
เอ้ยเออมาไอโอ๊ตเคยหัวนะ
โอ้
ไอโอ๊ตเคยหัว
โอ้
แรงแล้วเนี่ยโอ้ยหัวเรามาคนแรกเลย
เออพี่ตากกัน
โอ้
อ่าเคยกินยาตาย
โอ้โห
โอ้ฮะ มันรอด
โอ้โห
ไอ้เห็นว่ามันได้จะถึงตากู
โอ้ตากล้องนิ่งขนาดเลยนะครับตากล้อง มูนี่เส้นตื้นมูนี่
อ๋อขอลอง
พวกนี้เส้นตื้น
โอ้โห
ปวดหลัง
โอ้โหโอ้โห
โอ้ตายตายตาย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ตายกูอะโอ้พระเจ้ากูนั่นแล้ว
เอาเลยห้องเลย ห้องเลย
มึงเอาหน้ามากูโพสหน้ามึงเนี่ยไอ้เป็นโจ้ไปขอว่ะ
ไม่รู้หน้ากูตัววะ
โอ้โหโอ้โห ขอที่หนึ่งแม่
นี่จบละ
เอาไปเลย
เกี่ยว
โอเคโอเค โอ้
เจ้า
เอ้ย
ไม่เป็นท่าควยหัว
นี่ไงนี่ อืม โอ้โห
ยังโง่
โอ้ โอ้ขอดินเพชรฟอมมี
ตายแล้ว เอ้ย โอ้ โว้โว้ โอ้ย ตั้งใจครับตั้งใจ ตื่น โอ้โห
ไม่ไหวยัง
โอ้ยตายตายกูจะกินยาตาย
มาแล้ว
ใครเป็นคนกึดนี่
ใจนะ
โอ้โหโอ้
ตาพ่อกล้องนะ
โอ้ โห ได้ก่อนตะกี้ได้ก่อนต่อกัน
เอาไหม
เอาเหมาะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยังก็
เอาไหม
ลืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหกาเดโดแบทแมน เรียบร้อยครับผม เป็นเพลงที่ ร้องแล้วเจ็บท้องครับ เจ็บหัวจะเจ็บท้อง
ใครเป็นคนกึด
ออกกำลังกายหนักสองอย่างดี
อันนี้นะเหมือนเหลือเปิดเลยเนี่ย
จริงคนเนี้ยเส้นตื้นสุดเลยอะคนเนี้ย
โอ้ ก็เนี่ย ถ้าจะลองนี่ต้องพอรอหล่นมันก็น่าเห็นเนาะ
โอเคครับผมทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ครับผม
ครับ ทุกยอดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมทำคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้กับมะม่วนมาเล่นมาไข่หัวกันครับมาหัวเราะกัน
มาเส้นตื้นมาพอ
ครับผม
มาใคร
สีสันครับผม วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ